กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok Origin ทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ Monk เข้าเซิร์ฟใช่ไหมครับ แล้วก็มีเวล 80 ปลดด้วยนะครับผม หลายคนก็ย้ายไปเป็นอาชีพ Monk แล้วก็เปลี่ยนอาชีพบ้าง กลับมาเป็นอาชีพเดิมบ้างนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะย้ายมาเป็น Ass Soul Breaker นะครับผมเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ผมก็มี 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดละกันนะ ในการเตรียมตัวเพื่อจะเป็น Ass Soul Breaker นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเตรียม 3 สิ่งนี้ไม่ได้เนี่ย ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่น แอสโซเบรค นะเอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างสำหรับสิ่งแรกเลยนะครับที่จะต้องเตรียมก็คือเตรียมเงินเอาไว้ทำอาวุธอีก 1 ชิ้นครับผมสำหรับคนที่เล่นอาชีพอื่นมานะครับอาจจะไม่ชินกับการทำอาวุธ 2 อันนะ แอสโซเบรเกอร์ ค่อนข้างจะเปลืองเงินตรงที่ต้องทำอาวุธ 2 อันนะครับอาชีพที่มีโล่อยู่แล้วไม่สามารถย้ายตีบวกมาที่อาวุธมีดได้ก็คือต้องทำใหม่สถานเดียวนะครับดังนั้นให้เตรียมงบเอาไว้ครับผมในการทำมีด 1 เล่มนะครับอย่างน้อยขอที่บวก 10 ละกันเพราะว่าที่บวก 10 เนี่ยมีดที่เป็นมีดรองเนาะเขาจะเล่นมีดสีขาวอันนี้นะครับก็คือ Moonlight Dagger นะก็ขอที่บวก 10 นะครับมันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่ม Soul Breaker แรงขึ้น 20% ตาม INT ที่เรามีนะครับผม ทีนี้เราลองมาดูเป็นอาวุธของเลเวล 80 กันดูบ้างนะครับอาวุธ 80 เนี่ยที่บวก 10 เอฟเฟกต์ก็เหมือนกันเลยครับผมนี่นะครับที่บวก 10 ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น 20% ตาม INT เช่นกันนะครับแล้วก็ที่บวก 15 นะครับก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก 30% แต่โอเคไม่เป็นไรขอขั้นต่ำที่บวก 10 ก่อนละกันนะครับส่วนอาวุธหลักของคุณก็สามารถย้ายมาได้เลยซึ่งผมเชื่อว่าอาวุธหลักของทุกคนเนี่ยน่าจะตีบวกสูงอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้ย้ายมาที่มีด Luna Dagger แทนนะครับเพราะว่ามีด Luna เนี่ยแรงกว่ามีด Moonlight นะครับผมดังนั้นมีด Moonlight ก็จะเป็นมีดรองที่เราจะต้อง craft ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับเอาล่ะมันก็ยังไม่จบนะครับหลังจากที่คุณได้มีดมาแล้วนะครับก็ต้องไปจัดการอัปเกรดมันต่อใช่ไหมครับก็โหตามหัวข้อเลยนะครับ modify นะครับผมหรือว่า remodeling ก็จะได้เพิ่ม P attack ของมีดแล้วก็ได้ effect skill เพิ่มมาใช่ไหมครับต่อมาครับผม refine นะครับคุณก็ต้องตีบวกใหม่ครับเพราะว่าไม่สามารถย้ายจากโล่มาได้นั่นเองนะครับก็ต้องตีบวก 10 ใหม่แล้วก็ enchanting นะครับสำหรับอาชีพที่ไม่ได้เป็นสายเวทมาก่อนนะครับหรือว่าไม่ได้เป็นสายตีไกลมาก่อนเนี่ยอาจจะต้องหาออฟพิเศษด้านบนใหม่นะซึ่งออฟที่ดีที่สุดสำหรับสาย Soul Break ก็มีอยู่2ออฟก็คือ Legendary Bow แล้วก็ Magic Damage นะครับก็หา2ออฟนี้ละกันออฟไหนก็ได้ครับเอามาใช้ก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าให้แนะนำก็แนะนำเป็น Legendary Bow เพราะว่าเป็นตัวคูณที่หายากกว่านะครับและต่อมานะครับผมก็ต้องหาการ์ดมาใส่ให้มันด้วยนะครับหาเพิ่มอีก2ใบจากปกติเราเป็นอาชีพอื่นเราจะใช้แค่2ใบใช่ไหมครับพอมาเป็นมีดถืออาวุธ2ข้างต้องมีการ์ด4ใบนะครับผมและตรงนี้แหละครับก็คือจุดที่จะต้องสิ้นเปลืองเงินพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าการที่มีการ์ด4ใบเนี่ยรูปแบบในการ mix การ์ดผสมการ์ดก็จะมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นการ์ดที่เราจะต้องใช้สลับเนี่ยก็จะต้องซื้อเพิ่มขึ้นอีกนะตรงนี้ก็เตรียมเงินเอาไว้เยอะๆนะครับและสุดท้ายครับผมก็คือการอัปเกรดนะครับแต่ว่าการอัปเกรดตรงนี้ผมคิดว่าทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวเกมก็แจกมาให้เยอะมากๆนะครับต้องเรียกว่ามันเหลือใช้เลยแหละต่อมาเป็นข้อที่2นะครับหลังจากที่ทำมีดเสร็จแล้วนะครับก็จะต้องมีเฟืองครับผม เฟืองเนี่ยเน้นขอแค่ op เดียวเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญที่สุดและจำเป็นที่สุดสำหรับ แอสโซเบรคเกอร์ ก็คือ Order of Mind นะครับหรือว่า OOM นะครับเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม Order of Mind จะอยู่ในเฟืองสีม่วงกับสีทองนะครับ Order of Mind นะครับจะทำการตัดร่ายของสกิล Soul Breaker ออกไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็หมายความว่าไม่ว่าคุณจะมี DEX เท่าไหร่มี INT เท่าไหร่นะครับ มันจะร่ายสกิลไร้หลอดทันทีเมื่อมีเฟืองนี้ และจะเพิ่ม damage ให้คุณเท่ากับ INT หารด้วยค่าคงที่นะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ ไม่ว่าจะเป็นเฟืองม่วงหรือเฟืองทองนะครับผม มันเพิ่ม damage ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ว่าถ้ายิ่งเป็นเฟืองที่มีเลเวลสูงเนี่ย มันก็จะมีค่าคงที่ที่เป็นตัวหารในจำนวนลดลงนะครับ ก็จะได้ damage มากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละเฟืองเนี่ยจะได้เลเวลอะไรบ้างเนาะ ขอเป็นที่เฟืองม่วงก่อนละกันนะครับ กดไปที่ Preview ดู มันจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ผมเป็นสกิลสุดทางของสาย Assassin นะ ก็เฟืองม่วงจะมีเลเวล3นะครับ เป็น INT หาร 34 แล้วก็เลเวล4จะเป็น INT หาร 32 นะครับ อันนี้เป็นของเฟืองทองนะครับ ก็จะมี Order of Mind Level 6 แล้วก็ Order of Mind Level 7 นะครับผมสูงสุดละ แต่อนาคตก็จะมีเฟืองสีแดงอีกนะครับ ซึ่ง Order of Mind ก็สามารถขึ้นไปสูงสุดได้ถึง Level 10 เลยนะ เอาล่ะ ณ ปัจจุบันนะครับ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นเฟืองทองนะครับผม สามารถใช้เฟืองม่วงก็ได้เหมือนกัน ผมก็มีตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้เป็นเฟืองทองใช่ไหมครับ preset เฟืองม่วงผมก็มีนะครับ นี่แบบนี้ก็เป็น Order of Mind Level 4 แทนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันแรงไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าขอแค่หาให้ได้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือเฟืองเอาไว้สำหรับผสมนะครับ พยายามผสมให้ได้ Order of Mind หลังจากที่เราย้ายอาชีพมาละกันนะครับผม และข้อที่ 3 นะครับ สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ patch เพิ่งอัพมาวันที่ 17 ที่ผ่านมาก็คือ Soul Breaker นะครับ จะติดเกราะนะครับ ทั้ง PDEF และก็ MDEF แล้วนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Soul Breaker จะติดแค่ PDEF อย่างเดียวนะครับ ณ ปัจจุบันจะติด MDEF ด้วย หลายคนอาจจะนิยามว่าตรงนี้คือการแก้บั๊ก บางคนบอกว่า nerf ถ้าถามผมนะครับ ผมคิดว่ามันคือการ nerf ครับ เพราะอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สกิล Soul Breaker จริงๆ แล้วตัวสกิลเขียนว่าสร้าง Neutral Physical Damage นะครับ ซึ่งตัวสกิลเนี่ยสร้าง damage เป็นกายภาพล้วนๆนะครับ แต่แค่เอาเวทมนต์มาคิดเป็น damage เพิ่มด้วยเฉยๆนะครับ ซึ่งขอยกตัวอย่างเป็น Ragnarok PC นะครับผม Ragnarok Version PC เนี่ย Soul Breaker จะคำนวณด้วยการเอา Int หรือ M Attack เนี่ยมาคิดด้วย แต่สกิลที่ปล่อยออกไปจะเป็นชนิดกายภาพหรือว่า P Attack นะครับ ส่วนตัว Ragnarok Origin นะครับผม ณ ปัจจุบันเนี่ย GM บอกว่าไม่ให้ปล่อยออกไปเป็น Physical Damage อย่างเดียวละ ให้ปล่อยออกไปเป็น Magical Damage ร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นณ ปัจจุบันผมก็เลยเรียกว่าการ nerf นะครับ มันก็เลยติด M Defense ด้วยนั่นเองนะครับผม ดังนั้นค่าเจาะ M Defense ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำ หลายคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ nerf มาก็ไม่เห็นจะเบาลงเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ลองไปดูที่สมุดภาพ monster กันก่อนนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยตัวผมมีเจาะ MDef ที่เป็นค่า flat หรือว่าค่าคงที่อยู่ที่ 150 คุณลองดู monster สิครับที่มีเลเวลต่ำๆนะครับ จะเห็นว่า MDef เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยเห็นไหมครับ ต่อให้เป็น monster level ช่วงประมาณ 70 MDef ก็ไม่เกิน 200 นะครับ ดังนั้นต่อให้ patch มัน nerf มาเราอาจจะไม่รู้สึกมาก เพราะว่าค่าเจาะ MDef ของเราเนี่ยมันสูงกว่าค่า MDef ของมอนอยู่แล้ว ก็หมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะ MDef ของมอนไม่ได้ถูกนำมาคิดตั้งแต่แรกเพราะเราชนะตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ลองไปดู monster ที่มีเลเวลสูงขึ้นไปนะครับ จะสังเกตว่า MDef เนี่ยเริ่มเข้าใกล้ 200 แล้วก็เกิน 200 ไป พอ monster level 90 ขึ้นไปจะเห็นว่ามันขึ้นไปถึง 300 ได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้า monster level ที่เกิน 100 ขึ้นมาอีกก็จะเป็น 400 500 นะครับ ก็ลองมาดูแผนภาพการคำนวณ MDef แบบง่ายๆละกันนะครับ ถ้าตามแผนภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าณปัจจุบันสมมติว่าผมมีเจาะ MDef 150 ใช่ไหมแล้วมอน MDef 150 นะครับ ก็คือเจาะหมดเลย ผมทำ damage ได้เต็มที่ 100%แต่พอ monster เริ่มมี MDef สูงขึ้นในอนาคตนะครับ ก็เป็น 200 พอลองคำนวณดูนะครับผม 200ลบ150 นะครับ แล้วก็คูณกับ1ลบ0.4 0.4 มาจากไหนนะครับ 0.4 ก็มาจาก skill นี้ครับผม weakness lock นะครับ จะทำการเจาะ def นะครับจำนวน 20%ทั้ง M และ P นะครับ แต่ว่าพอมา combo กับ skill Soul Breaker ตรงนี้นะครับ เมื่อ weakness lock นะครับผมจะทำการคูณ 2 ให้กับผลของ weakness lock นะ ก็หมายความว่า 20%ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าสูตรแล้วมันจะกลายเป็น 40%นั่นเองเมื่อคำนวณออกมาได้ก็จะอยู่ที่ def เหลือประมาณ 30 นะครับ แล้วก็แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์จะได้ประมาณ 79% damage เราก็ไม่ได้เต็มร้อยละ เริ่มลดไปละใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราลองไปดู monster ที่เลเวล 100 บวกที่ MDef อยู่ที่ 400 บ้างนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าผมไม่ได้ดันเจาะ MDef เพิ่มเนี่ย def ของ monster หลังจากคำนวณเสร็จมันจะอยู่ที่ 150 แล้ว damage มันจะเหลือแค่ 46%ซึ่งหายไปค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับปัจจุบันถูกไหมครับ หายไปตั้ง 54%แน่สำหรับคนที่ย้ายมา Soul Breaker นะครับผมให้เตรียมตัวทำเจาะ MDef เพิ่มได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเจาะ MDef มันอยู่ในส่วนไหนบ้างในตัวนะครับ เจาะ MDef หลักๆเลยครับ ไปที่ skill นะครับ แล้วก็ไปที่กิลนี่อยู่ตรงนี้ครับผม ignore MDef นะครับ แต่จะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันเพิ่มไม่ค่อยเยอะถูกไหมครับ แต่ว่ามันก็ยังช่วยได้นะครับผม การอัพ skill guild ที่เป็น ignore def นะครับ ช่วยได้ ตรงนี้ก็แนะนำให้กดให้สุดนะครับ ส่วนต่อมาครับผมเป็น statue นะครับ statue เนี่ยมันจะอยู่ที่อันขวาเสมอนะครับผม อย่าง statue สีฟ้านะครับ ก็จะอยู่ขวาสุดนะครับ เป็นรูปโล่อันนี้ มันก็จะเจาะ PDef และเจาะ MDef แต่คุณสังเกตไหมครับว่าตัวเจาะ MDef มันไม่เติบโต แต่ว่ามันเติบโตที่ตัวเจาะ PDef แทน เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลเพราะว่า Assassin นะครับเป็นอาชีพสายกายภาพนั่นเอง status หลักของ Assassin คือ Strength นะครับ ดังนั้นการเจาะ Def ที่เกมให้จะเป็นการเจาะ P-Def เป็นหลัก เจาะ MDef ก็คือเหมือนของแถมเฉยๆ Soul Breaker มันดันกลายเป็นสายไฮบริดก็คือทั้ง P ทั้ง M กลายเป็นว่าเจาะ MDef นะครับจากรูปปั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากถูกไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันไม่เติบโต อย่างน้อยคุณปลดรูปปั้นเอาไว้เพื่อให้มี MDef ติดเอาไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ มันเติบโตสู้ PDef ไม่ได้ เอาล่ะ แล้วทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดในการดันเจาะ MDEF ที่เป็นค่า flat คืออะไรนะครับ คือขนนกครับผม ตัวขนนกนะครับ เราไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นสาย P หรือสาย M ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าขนนกมันคือไอเทมทางสายกลางครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย P สาย M คุณก็หยิบมันใส่ได้ เอาล่ะ เรามาดูขนนกกันบ้างนะครับ ว่าขนนกไหนที่น่าใช้ในการเจาะในอนาคตนะครับ ก็ไล่ไปทีละอันละกันนะครับ ขนนกสีทองสีแดงทั้งหมดน่าใช้ครับผมไล่ไปเลยนะครับ ขนนก Sky Tear นะครับผม ขนนกนี้จะให้ P Attack M Attack แล้วก็นี่ครับเจาะ P Def และเจาะ M Def นะครับ อันนี้น่าใช้น่าอัพนะครับ ต่อมาครับเป็นขนนก Polar Day นะครับ ขนนกนี้สามารถซื้อได้จากร้านขนนก หรือว่าจาก Diamond Shop นะครับ ก็จะได้เจาะ P Def และเจาะ M Def เช่นกัน แต่จะสังเกตว่าอัตราการเติบโตของเจาะ P Def ของขนนก Day เนี่ยมันจะมากกว่าขนนก Sky เห็นไหมครับ ต่อมานะครับเป็นขนนก Time Tear กับ Space Tear นะ Time Tear กับ Space Tear เนี่ยลองสังเกต 2 อันนะครับ มันจะเหมือนกันทุกอย่าง แตกต่างกันที่ฝั่งหนึ่งจะเป็น PVP ฝั่งหนึ่งจะเป็น PVE แค่นั้นเองนะครับ ถ้าคุณต้องการเจาะ Def หนักๆ ให้คุณใส่ Time Tear กับ Space Tear ควบคู่กันไปเลยนะครับ เพราะทั้ง 2 อันให้เจาะ MDEF แล้วก็เจาะ PDEF ด้วยเห็นไหมครับ ดังนั้นขนนกสีแดงทั้ง 4 สีนี้น่าทำนะครับสำหรับ แอสโซเบรค ในอนาคต และผมก็เชียร์ให้อัพขนนกด้วย เพราะว่าค่าเจาะ MDEF มันทำยากครับสำหรับสายกายภาพนะครับ ดังนั้นมันจำเป็นมากในการอัพขนนก ไม่งั้นคุณเจาะ PDEF ได้จริง คุณตีแรงจริง แต่คุณจะมาโดนหัก damage ฝั่ง MDEF แทน และ damage โดยรวมของคุณจะถูกลดลงไปอย่างแน่นอนเอาละครับ นี่ก็เป็นไกด์เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่จะย้ายมาสาย Assassin Soul Breaker นะครับผมก็อย่าลืมทำ3อย่างนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย แต่ว่าข้อที่ 3 ที่ทำขนนกเนี่ยอาจจะทำในระยะยาวนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเตรียมงบประมาณเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วน 2 ข้อแรกนะครับผมก็คือทำมีดกับทำเฟือง 2 อันนี้ต้องทำตั้งแต่ย้ายอาชีพมานะ เอาล่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ